ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
ทันทีที่มู่เฉินเข้ามาในมิติบิดเบี้ยวนี้ เขาก็รู้สึกว่าโลกเบื้องหน้ามืดลง เสียงฟ้าร้องดังไปทั่วท้องฟ้า ความประหลาดใจวูบไหวในดวงตาของเขา เมื่อมองไปยังเบื้องหน้า ในมิติแห่งนี้มีหมู่เมฆจำนวนมากรวมตัวกัน มีสายฟ้าแล่นแปรปราบอยู่ภายในกลุ่มเมฆ สายฟ้าเหล่านี้เต้นระริกลงจากท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง ราวกับอสรพิษสีเงินที่ดุร้าย คลื่นหลิงป่าเถื่อนไหลเวียนไปทั่วบริเวณในสถานที่นี้ คลื่นหลิงที่อ่อนโยนแต่เดิม เมื่อได้รับอิทธิพลจากสายฟ้าก็กลายเป็นรุนแรงขึ้น ภายในเขตฟ้าฟาด มีแท่นหินจำนวนมากลอยอยู่กลางอากาศ บนแท่นเป็นสีทองเข้มสุกปลั่ง แต่ละแท่นมีคนนั่งขัดสมาธิอยู่บนนั้น มีสายฟ้าฟาดลงมาจากท้องฟ้าเป็นช่วงๆ กระหน่ำลงบนร่างที่นั่งอยู่บนแท่นหินนั้น เมื่อใดที่สายฟ้าฟาดลงมา แท่นหินสีทองเข้มก็จะทำให้สายฟ้ากระจัดกระจายออกไปทำให้แท่นหินเปล่งประกายเป็นแสงสีเงินที่สวยงามจับตา บนพื้นที่บิดเบี้ยวที่อยู่ด้านหลังมู่เฉิน ยังมีกลุ่มคนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ คนจำนวนหนึ่งกวาดสายตามองหาแท่นหินโล่งทันที เพื่อเริ่มบ่มเพาะพลัง ส่วนคนที่เหลือมุ่งหน้าเข้าไปในส่วนลึกของเขตฟ้าฟาด คนที่มุ่งไปด้านหน้าล้วนแต่ทรงพลังกันทั้งสิ้น เขตฟ้าฟาดแบ่งออกเป็นสิบชั้น ตรงนี้เป็นแค่ชั้นที่หนึ่ง ดูเหมือนว่าจะยิ่งเข้าไปในชั้นหลังๆ เทวะอัศนีก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น มู่เฉินคิดอยู่ครู่หนึ่ง ตั้งแต่ย่างเท้าเข้ามาในเขตนี้ ข้อมูลทั้งหมดก็หลั่งไหลเข้ามาในสมอง โดยปกติแล้ว ชั้นที่หนึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่มีขุมพลังเสินพั่วขั้นต้น ขณะที่ใครก็ตามจะก้าวลึกต่อไปได้ ต้องมีขุมพลังเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ ว่ากันว่าแม้แต่จอมยุทธขุมพลังฮวาเทียน ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปในชั้นสิบเลย ข้าก็ควรเข้าไปในชั้นที่ลึกกว่านี้เช่นกัน มู่เฉินไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนพุ่งเข้าไปในส่วนลึกของเขตฟ้าฟาด โดยขุมพลังในปัจจุบันของเขา ชัดเจนว่าไม่ควรมาหยุดอยู่ที่ชั้นที่หนึ่ง เทวะอัศนีระดับเพียงเท่านี้ ไม่มีประโยชน์กับการบ่มเพาะขุมพลังของเขาแล้ว มู่เฉินเร่งความเร็ว ไม่กี่นาทีถัดมาก็มาถึงส่วนลึกที่สุดของชั้นที่หนึ่ง ที่นี่มีพื้นที่อากาศบิดเบี้ยว บางครั้งจะมองเห็นคนหลายคนพุ่งเข้าไป และพุ่งออกมาจากม่านแสง โดยไม่ลังเล มู่เฉินก็พุ่งตัวเข้าไปในม่านแสง เมื่อมาถึงชั้นต่อไป เขาก็พบว่าทิวทัศน์ของชั้นที่สองเหมือนกับชั้นที่หนึ่งไม่มีผิด ทว่าเมฆที่รวมตัวกันนั้น มีความหนาแน่นมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทำให้เทวะอัศนีมีความรุนแรงมากขึ้น มู่เฉินกวาดตามองชั้นที่สองแล้วทะยานต่อไป ชัดว่าชั้นที่สองก็ยังไม่สามารถทำให้เขาพึงพอใจ ใช้เวลาประมาณสิบนาที มู่เฉินก็มาถึงชั้นที่สาม การจะเข้ามายังชั้นนี้ได้ต้องมีขุมพลังเสินพั่วขั้นปลาย ทว่าไม่ใช่อุปสรรคของเขา แม้ว่าภายนอกเขาจะมีขุมพลังเสินพั่วขั้นกลางเท่านั้น แต่พลังที่แท้จริงของเขามาถึงระดับหยงเทียนขั้นต้นแล้ว ภายในชั้นสาม ประกายสายฟ้าแล่นพล่าน ได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าดังกึกก้อง สายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วน บินฉวัดเฉวียนบนท้องฟ้า ก่อนจะฟาดลงมาอย่างไร้ปราณี ทำเอาทั่วบริเวณสว่างไสว เมื่อมู่เฉินสัมผัสได้ถึงระดับของเทวะอัศนี ภายในชั้นที่สาม เขาก็พยักหน้าเล็กน้อย เคลื่อนสายตาเข้าสู่ส่วนลึก มองหาแท่นสีทองเข้ม ที่ยังไม่มีผู้คนนั่งทันที ขณะที่ทิ้งตัวลงนั่งขัดสมาธิบนแท่นสีทองเข้ม ฝ่ามือก็สัมผัสแน่นกับแท่น ไอเย็นเยือกส่งผ่านเข้ามาที่มือ ที่แท้สิ่งนี้ไม่ใช่หิน แต่เป็นโลหะชนิดหนึ่ง ดูท่าแล้วโลหะชนิดนี้ จะเหนี่ยวนำสายฟ้าได้ดีเลยทีเดียว ขยับท่าทางจนเข้าที่ สมาธิของเขาเริ่มจดจ่อ และปลดปล่อยคลื่นหลิงเข้าไปในแท่นสีทองเข้ม ทันใดนั้น แสงสีทองบางจางก็พุ่งพรวดออกมา แท่นหินที่สามารถเหนี่ยวนำเทวะอัศนีได้ ก็ถูกเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ ทันทีที่เปิดใช้งาน เมฆก็เริ่มกวนตัวอยู่เหนือร่างของมู่เฉิน เสียงฟ้าร้องกระหึ่มราวกับเสียงคำรามของสัตว์อสูรโบราณ เปล่งเสียงดังแสดงแสงยานุภาพให้โลกได้รับรู้ สายฟ้าร้องคำรามกึกก้อง เทวะอัศนีเส้นเล็กบางก็พุ่งทะลุจากเมฆลงมาด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ฟาดใส่มู่เฉินที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่น เมื่อเห็นสายฟ้าฟาดลงมา เขาก็เร้าคลื่นหลิงมาปกป้องร่างกายไว้ทันที ปัง สายฟ้าสีเงินพุ่งเข้าสู่ร่างของมู่เฉินอย่างรุนแรง ทันใดนั้น ร่างเขาก็กระตุก ความรู้สึกเจ็บปวดกัดกินไปทั่วร่าง สายฟ้าเจิดจรัสที่ปกคลุมทั่วร่าง กระโจนใส่ตัวเข้าไปรอบๆ ก่อนจะไหลเข้าสู่ร่างกาย ในเวลาเดียวกันนั้น มู่เฉินก็เร้าวิชามหาเจดีย์ขึ้น ขณะที่คลื่นหลิงสีดำแล่นพล่านไปในเส้นลมปราณทั่วร่าง ส่วนหนึ่งของสายฟ้าก็ตามติดไปด้วยอย่างกระชั้นชิด จากนั้นก็ถูกดูดซับเข้าไปในคลื่นหลิงของมู่เฉิน ขณะที่สายฟ้าถูกดูดซับเข้าไป คลื่นหลิงสีดำของเขาก็เริ่มแปรปรวน ได้ยินเสียงแตกลั่นเบาๆออกมา ครู่ดึงสายฟ้าก็เริ่มจางหาย ทว่ามู่เฉินรู้สึกได้ถึงคลื่นหลิงบางส่วน เริ่มควบแน่นเข้าด้วยกัน เทวอัศนี มีความสามารถในการเสริมแกร่งคลื่นหลิงอย่างแท้จริง มู่เฉินรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เขตฟ้าฟาดสมกับชื่อเสียงอันเลื่องลือจริงๆหลังจากที่ทดสอบเทวอัศนีมาระยะหนึ่งมู่เฉินก็เบาใจลงเกากำมือแน่นยาเสินพวกก็ปรากฏจากนั้นก็โยนเข้าปากในทันทีเม็ดยาเข้าปากก็ละลายทันใดคลื่นความร้อนไหลลงลำคอไปอย่างน่าตกใจ คลื่นหลิงอันป่าเถื่อนและหนาแน่นพวยพุ่งในเส้นลมปราณภายในราวกับน้ำหลากทว่าคลื่นหลิงรุนแรงกลับประหนึ่งม้าป่าไม่ยอมที่จะถูกควบคุมมู่เฉินรู้สึกคลื่นพลังของยาพั่วเสิน เขาลอบถอนหายใจออกมาเบาๆก่อนที่จะเปิดใช้งานแท่นแสงอีกครั้ง แสงสีทองเข้มกำจายออกเมฆสายฟ้าในท้องฟ้าก็รวมตัวส่งเสียงดังกระหึ่มเทวะอัศนีหลายเส้นพุ่งลงมายังร่างของมู่เฉินราวกับอสรพิษเกรี้ยวกราด สายฟ้าทุกเส้นระเบิดขึ้นบนผิวกายของมู่เฉินประกายสายฟ้าพุ่งเข้าใส่ร่างของเขาราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยการโอนถ่ายพลังจากเทวะอัศนี เขาก็รีบหลอมรวมพลังจากคลื่นยาเข้าไปด้วยด้วยวิธีนี้เขาสามารถทำให้คลื่นหลิงที่กำลังอาละวาดในกายถูกดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว มู่เฉินจดจ่อกับการเปลี่ยนแปลงในร่างค้นพบว่าคลื่นหลิงจากยาพั่วเสินเริ่มสงบลงบ้างแล้วหลังจากพลังของเทวะอัศนีเข้ามาในร่าง พลังเทวะอัศนีเท่านี้ยังไม่พอ หลังจากที่มู่เฉินรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายก็โล่งใจ เขาตั้งสมาธิ ผลักดันความสามารถของแท่นโลหะให้ดึงดูดสายฟ้าเข้ามาให้ถึงขีดสูงสุดขณะที่แสงสีทองพวยพุ่งออก เมฆสายฟ้าก็ร้องคำรามอย่างบ้าคลั่งเหนือร่างของเขา เกลียวสายฟ้าเริ่มฟาดพาลงมาอย่างต่อเนื่อง มู่เฉินนั่งปล่อยให้สายฟ้าเจิดจรัสโอบล้อมร่างของเขาไว้ได้อย่างอิสระแม้ว่าจะรู้สึกถึงอาการเจ็บปวดที่รุมเร้าเมื่อถูกสายฟ้าฟาดใส่แต่เขาก็สามารถอดทนกับความเจ็บปวดนั้นได้เพื่อชำระพลังดุเดือดของยาพั่วเสิน เขาปล่อยให้เทวะอัศนีนับไม่ถ้วนพุ่งจู่โจมเข้าไปในร่างของตัวเอง ในเวลาเดียวกันเขาก็กลั่นคลื่นหลิงที่สงบลงแล้วผลักเข้าไปยังจุดชี่ไห่ของเขา พื้นที่แถบนี้มีสายฟ้าสีเงินนับไม่ถ้วนฟาดพาลงมาไม่หยุดยั้งการกระทำอันบ้าระห่ำนี้ดึงดูดความสนใจของคนที่กำลังฝึกอยู่ในบริเวณใกล้เคียง แท่นหินสามารถควบคุมความถี่ของสายฟ้า บรรดาศิษย์เหล่านี้ ไม่กล้าที่จะใช้จนถึงขีดสูงสุดเนื่องจากเทวะอัศนีรุนแรงมากหากพวกเขาไม่แกร่งกร้าวพอก็อาจจะถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยาก ที่จะเห็นคนบ้าระห่ำอย่างเช่นมู่เฉินเปิดใช้งานแท่นโลหะจนถึงขีดสูงสุด ทว่าตัวมู่เฉินไม่สนใจสายตาที่มองมาด้วยความประหลาดใจเหล่านั้น จิตใจสำนึกจดจ่ออยู่กับการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกาย ด้วยการอาศัยพลังของเทวะอัศนี เขาค่อยสามารถชำระคลื่นหลิงที่รุนแรงของยาพั่วเสินได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังเต็มไปด้วยประสิทธิภาพที่สูงอีกด้วย ภายในเวลาไม่ถึงสองชั่วโมง มู่เฉินสามารถสัมผัสได้ว่าคลื่นหลิงรุนแรงในกายที่มาจากยาพั่วเสินถูกจัดการลงอย่างสมบูรณ์ด้วยพลังจากเทวะอัศนี ต่อไปก็เหลือแค่ดูดซับคลื่นหลิงทั้งหมด แล้วพัฒนาเข้าสู่ระดับเสินพั่วขั้นปลาย มู่เฉินตั้งสมาธิ เราวิชามหาเจดีย์ถึงขั้นขีดสุด คลื่นหลิงจำนวนมหาศาลได้รับการขัดเกลาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้วถูกบรรจุเข้าไปในวงแสงวิญญาณภายในจุดชี่ไห่ของเขา เมื่อกระแสคลื่นหลิงที่มั่นคงไหลเวียนเข้าสู่วงแสงวิญญาณ ก็ทำให้วงแสงสว่างวาบขึ้น แม้แต่ดวงจิตตัวจิ๋วของมู่เฉินที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ในวงแสง ก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ทุกอย่างก้าวหน้าเป็นขั้นเป็นตอน ตอนนี้รอเวลาที่จะบรรลุถึงอีกเขตขั้นเท่านั้น ขณะที่รอสามวันก็ผ่านไป ช่วงเวลานี้มู่เฉินไม่รู้ว่าตนเองถูกสายฟ้าฟาดใส่ร่างกี่ครั้ง พลังของเทวะอัศนีพุ่งเข้ามาในร่างของเขาอย่างไม่หยุดยั้ง เสริมสร้างคลื่นหลิงของเขาทีละส่วนทีละส่วน มู่เฉินนั่งขัดสมาธิอย่างนิ่งสงบ ปล่อยให้สายฟ้าฟาดใส่ร่างของเขาอย่างไม่หยุดยั้ง ทันใดนั้น ฝ่ามือของเขาก็สั่นเทิม คลื่นหลิงอันทรงพลังก็ผันผวนออกมาจากผิวกาย เห็นได้ชัดว่าคลื่นหลิงมาถึงจุดที่ไม่อาจกักเก็บไว้ได้อีกต่อไปแล้ว ได้เวลาบรรลุแล้ว ดวงตาสีดำของมู่เฉินเปิดขึ้น สะท้อนเห็นจำนวนสายฟ้ามากมายที่พุ่งลงมา ก่อนที่เขาจะปิดตาลงอีกครั้ง ภายในจุดชี่ไห่ วงแสงวิญญาณเจิดจ้าสว่างไสวราวกับดวงดาว ระลอกคลื่นหลิงเต้นระริก ได้ยินเสียงคลื่นกระเพื่อมไหว ขณะเดียวกัน ร่างเล็กจ้อยบนวงแสงก็ชัดเจนขึ้น จนสามารถมองเห็นได้จากที่ไกล นี่เป็นร่างย่อส่วนของมู่เฉิน ยิ่งกว่านั้น คลื่นหลิงที่เปล่งออกมาก็แข็งแกร่งกว่าเดิมไม่รู้กี่เท่า ร่างดวงจิตที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนวงแสง ก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ สร้างตราประทับในมืออย่างว่องไว ไม่กี่อึดใจเสียงสายฟ้าก็ดังกึกก้อง ทันใดนั้นเกลียวแสงเกรี้ยวกราดก็ปะทุออกมาจากวงแสงวิญญาณ คลื่นหลิงบริสุทธิ์พุ่งเข้าไปในร่างดวงจิต ขณะที่ถูกเติมเต็มด้วยคลื่นหลิงอันบริสุทธิ์ ร่างดวงจิตก็ราวกับหลุมดำไร้ก้น มันเขมือบคลื่นหลิงเข้าไปไม่หยุดยั้ง ในเวลาเดียวกันก็ขยายขนาดร่างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พื้นผิวของร่างส่องประกาย ดูเหมือนจริงมากกว่าเดิม เมื่อเทียบกับภาพลวงตาที่มีมาก่อนหน้านี้ การไหลเข้าของคลื่นหลิงใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนจะสงบลง แสงสว่างจ้าในวงแสงวิญญาณก็หายไป รวมทั้งแสงทั้งหมดในจุดชี่ไห่ก็ค่อยๆจางหายไป ขณะที่ร่างดวงจิตราวกับผลึกแก้ว ยังคงนั่งนิ่งอย่างเงียบงันบนวงแสงวิญญาณ ผ่านไประยะหนึ่งก็ลืมตาขึ้น ยามนี้ดวงตาทั้งคู่ ดูคล้ายกับจักรวาลกว้างใหญ่อันลึกลับก็ไม่ปาน ตูม ทันทีที่ร่างดวงจิตลืมตา ความผันผวนอันทรงพลังก็ถูกปลดปล่อยออก ท้ายที่สุดก็แผ่กระจายไปทั่วร่างมู่เฉินทำให้เขาร่างสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง บนแท่นฝึก มู่เฉินพ่นลมหายใจที่มีริ้วสายฟ้าผสมผสานออกมา เขาสัมผัสได้ว่าคลื่นหลิงอันหนาแน่นภายในร่างกาย แข็งแกร่งขึ้นมากเมื่อเทียบกับหลายวันก่อน จากความเข้มข้นของคลื่นหลิงนี้ มู่เฉินบอกได้ว่า เขาบรรลุระดับเสินพั่วขั้นปลายแล้ว รอยยิ้มกระจายไปทั่วริมฝีปาก เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก เตรียมจะหยุดการบ่มเพาะพลังเอาไว้เพียงเท่านี้ทว่าทันใดนั้น เขาก็รู้สึกได้ถึงคลื่นอันลึกลับ ที่เกิดจากวิชามหาเจดีย์ ความรู้สึกนี้ลี้ลับมาก ทำให้กระแสโลหิตในร่างของมู่เฉินพล่านไหวอย่างรวดเร็ว เขาตกอยู่ในภวังค์จากนั้นความตกตะลึงก็กระจายเต็มสองตา หรือว่าวิชามหาเจดีย์กำลังจะพัฒนาระดับด้วย
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ